สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องนะครับวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์ skincare จากมุมมองส่วนผสม Happy Chinese New Year นะครับ新年快乐恭喜发财年年有余平平安安นะครับวันนี้อิงก็มาในชุดจีนเลยนะครับ เพราะว่าถ่ายเสร็จก็จะไปบ้านอาม่ารับอั่งเปาต่อเลย วันนี้อิงก็เลยอยากจะมาทำคลิปสนุกๆเพื่อต้อนรับปีใหม่นะครับนั่นก็คือคลิปตรงปกหรือจกตา part 2นั่นเอง ก็เป็น EP ที่อิงจะมาพลิกหลังกล่องกางส่วนผสมของ skincare ยอดฮิตต่างๆนะครับแล้วก็นำงานวิจัยกับความรู้ทางการผลิตของอิงมาเพื่อให้ความคิดเห็นนะครับแบบตรงไปตรงมาว่าส่วนผสมเนี่ยมันตรงเคลมแล้วก็น่าใช้มากน้อยแค่ไหน แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพลิกหลังกล่องกลุ่มน้ำตบกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยสินค้าบางตัวในวันนี้เขาก็อาจจะเคลมว่าเป็นน้ำตบบ้างโทนเนอร์บ้างหรือว่าโลชั่นบ้างนะครับแต่ว่าอิงจะขอรวบเลย แล้วก็เรียกมันว่าน้ำตบละกัน เข้ามาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวอิงจะบอกความลับอะไรบางอย่าง จากมุมมองส่วนผสมนะครับมันไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรกันเลย มันเป็นการตลาดแล้วก็การสร้าง category เพิ่มนะครับโดยไม่จำเป็นเพื่อที่แบรนด์ต่างๆ จะได้ขายของให้คุณได้เยอะขึ้น วันนี้อิงก็จะแบ่งการรีวิวออกเป็น 2 กลุ่มนะครับนั่นก็คือกลุ่มน้ำตบที่เคลมว่าสามารถช่วยรักษาสิวได้ แล้วก็กลุ่มที่เคลมว่าช่วยเรื่องจุดด่างดำกับ whitening ได้ แล้วอิงก็จะจัดอันดับความน่าประทับใจของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกลุ่มนะครับแต่เช่นเคยอิงก็อยากเน้นนะครับว่าอิงไม่ได้มาเพื่อโจมตีแบรนด์ไหนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอิงที่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ไหน เป็นความรู้ที่ได้มาจากการศึกษางานวิจัยมากมายนะครับเพื่อที่จะมานำความรู้ให้เพื่อนๆทุกคนนำไปปรับใช้ให้เข้ากับผิวของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วทุกคนก็เก็บอั่งเปาเข้าตู้เซฟให้ดีนะครับระวังโดนป้ายยาแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจากน้ำตบกลุ่มรักษาสิวกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวแรกที่จะโดนอิงผ่าชันสูตรวันนี้เนี่ยก็คือตัว Plantnery First Toner ตัวนี้เขาก็เคลมว่าสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพลิกหลังกล่องดูส่วนผสมกันเลยดีกว่า ส่วนผสมหลักของเขาก็คือ Tea Tree Oil นะครับ เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีประวัติการใช้ยาวนาน แล้วก็งานวิจัยสนับสนุนเยอะนะครับว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อที่ทำให้เกิด ว่าสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวได้ ถึงขั้นที่สามารถเทียบเท่ายารักษาสิวยอดฮิตอย่างเช่น benzoyl peroxide ได้เลย แต่ว่า tea tree oil เนี่ยก็เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีส่วนประกอบของน้ำหอมนะครับ อย่างเช่น linalool กับ limonene ในโฟมล้างหน้าของ Plantnery ที่อิงได้รีวิวไปเนี่ยเขาก็มีกลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ล้างออกด้วย อิงก็เลยไม่ได้เอะใจเท่าไหร่ แต่ว่าในโทนเนอร์ตัวนี้นะครับมันกลิ่นแรงมาก กลิ่นเหมือนมาดามเฮงที่อิงเคยใช้ตอนม.1 เลยนะครับ ในสมัยยุคมืดของอิง เพราะฉะนั้นเคลมที่เขาบอกว่า fragrance free หรือว่าไม่มีน้ำหอมก็ไม่ใช่ความจริง 100%นะครับ และคนที่มีประวัติแพ้น้ำหอมมาก่อนก็ควรระวังเป็นพิเศษด้วย เขาก็มีส่วนผสมของ niacinamide ด้วยนะครับ ซึ่งในปริมาณ 4-5%เนี่ยจะสามารถช่วยเรื่องสิวแล้วก็จุดด่างดำได้ แต่ถ้าให้อิงเดานะครับ ในตัวนี้เขาน่าจะใส่มาน้อยกว่า 1%เพราะว่ามันอยู่หลังส่วนผสมโซเดียมไฮยาลูรอเนตนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่เกิน 1%หรือ 1.5%อยู่แล้ว อิงก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลจากตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็มีส่วนผสมของ Zinc PCA นะครับที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามีงานวิจัยสนับสนุนว่าใส่มาเพียง 0.1 ถึง 0.25%เนี่ยก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้แล้ว แล้วก็เขาก็มี salicylic acid นะครับเป็นกรด BHA ที่ชอบน้ำมัน แปลว่ามันจะสามารถเดินทางลงไปในรูขุมขนเราได้นะครับ แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของสิวได้ ความรู้สึกตอนใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกแห้งเท่าที่อิงคาดไว้นะครับ ตอนแรกเนี่ยอิงนึกว่ามันจะค่อนข้างแห้งอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มความชุ่มชื้นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของวิธีการใช้เนี่ยอิงก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นอย่างที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ดูจากส่วนผสมแล้วเนี่ยอิงคิดว่าใช้แค่อาทิตย์ละ 1-3 ครั้งก็พอแล้วสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ และอิงอยากเน้นด้วยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็มี Active อยู่หลายตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรใช้คู่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่มี Active เยอะเช่นกัน ถ้าเกิดไม่อยากทำลายเกราะป้องกันผิวแล้วก็หน้าแดงเป็นมะเขือเลยนะครับ ใช้คู่กับโฟมล้างหน้าแล้วก็ moisturizer อ่อนโยนที่ไม่มีส่วนผสมแรงๆ ก็พอแล้วนะครับ ตัวต่อไปเราเอาเป็นตัวฮาโตะมูกิละกันนะครับ ตัว Skin Conditioner ตัวนี้อิงเคยเห็นทางแบรนด์แล้วก็ Beauty Blogger มากมายเลยนะครับ โฆษณาว่าเป็นน้ำตบรักษาสิวที่ดีมากๆเลย bye bye จ้า ลาก่อนคุณสิว น้ำตบลูกเดือยสารพัดประโยชน์ที่เรียกแบบนี้เพราะว่า skincare ตัวนี้เป็นทั้งน้ำตบและโทนเนอร์ในขวดเดียว สำหรับอิงมันก็ค่อนข้างตลกนะครับ ที่การตลาดจะสร้างความแตกต่างให้กับโทนเนอร์กับน้ำตบทั้งๆที่ส่วนผสมเนี่ยมันคล้ายๆกันเลย แล้วเสร็จก็กลับมาขายเราต่อนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์มันเป็น 2 in 1 เคลมของการรักษาสิวของตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ส่วนผสมหลักของเขาก็คือสารสกัดจากลูกเดือยนะครับที่ใช้ในพวกอาหารแล้วก็ยาจีนหรือว่า traditional Chinese medicine มานานแล้วนะครับแต่เป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยดีๆดีๆดี <laughs> เป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยดีๆ สนับสนุนการนำมาใช้ใน skincare ค่อนข้างน้อยมากๆเลย อิงแทบจะหาไม่เจอเลยนะครับในการ research เพื่อมาทำวิดีโอนี้ งานวิจัยที่อิงเจอนะครับเขาก็จะเน้นคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็การยับยั้งตัวเอนไซม์ที่เรียกว่า tyrosinase นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เม็ดสีเมลานินเนี่ยมันผลิตเพิ่ม ก็เลยจะสามารถช่วยเรื่อง whitening กับจุดด่างดำได้บ้าง แต่อิงไม่ได้เจองานวิจัยที่น่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือเกี่ยวกับส่วนผสมนี้ในการรักษาสิวเลยนะครับ โดยรวมอิงคิดว่าน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้ แต่ตอนนี้อิงก็ยังไม่ได้รู้สึก convinced หรือว่าเชื่อมั่นมันเท่าไหร่นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันมีส่วนผสมค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ความรู้สึกตอนที่อิงใช้ตัวนี้ก็คือ รู้สึกว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรที่อิงคิดว่าน่าสนใจเท่าไหร่ โดยรวมก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ค่อยมีจุดประสงค์เท่าไหร่สำหรับอิงนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่ม step โดยไม่จำเป็นเท่าไหร่ ตัวต่อไปก็คือ Clear Nose Acne Care Solution Essence นะครับ เป็นตัวที่เขาเคลมว่าสามารถช่วยลดสิวได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้ง เพราะฉะนั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่า เขาใช้ Active หลักเป็นตัว Salicylic Acid หรือว่ากรด BHA นะครับ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Plantnery อย่างที่ได้บอกไปมันก็เป็นส่วนผสมที่ดีมากๆนะครับที่จะสามารถลงไปทำความสะอาดรูขุมขนเราได้ แต่ในตัวนี้เขาก็ไม่ได้ระบุมาด้วยนะครับว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็มีส่วนผสมของ sulfur ด้วยนะครับ เป็นตัวที่คิดว่า underrated หรือว่าคนมักจะมองข้าม มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่ เพราะว่าน้องแอบมีกลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่านะครับ แต่ในตัวนี้เขาก็ไม่ได้มีกลิ่นแบบนั้นนะครับ อิงคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเขาใส่มาน้อย นอกจากนี้เขาก็มีสารสกัดจากถั่วเหลืองนะครับ เป็นหนึ่งในสารสกัดธรรมชาติโปรดของอิงเลย เพราะว่ามีงานวิจัยสนับสนุนเยอะนะครับว่าสามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ลดจุดด่างดำได้ด้วย จะเห็นได้ว่าเขามีแอลกอฮอล์ที่เป็นขนาดโมเลกุลเล็กอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ 2 เลย ซึ่งบางคนเนี้ยก็อาจจะแบบกลัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็รีบวางแล้วก็วิ่งหนีเลย ใช่อิงคิดว่ามันออกไปทางเยอะ แต่ว่ามันก็มีจุดประสงค์ของมันนะครับ น้องเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า penetration enhancer นะครับ แปลว่าเขาจะช่วยให้ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยมันเข้าไปในผิวหนังเราได้ดีขึ้น อิงยังไม่ได้มีโอกาสใช้มันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าความรู้สึกตอนที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยอิงก็คิดว่ามันก็แอบแห้งเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอาจเป็นปัญหาสำหรับคนที่มีผิวแห้งมากๆ หรือว่าที่เป็น eczema แต่สำหรับคนส่วนใหญ่รวมถึงอิงด้วยเนี่ย อิงคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดตามด้วย moisturizer ดีๆ ตัวหนึ่ง โดยรวมอิงคิดว่า 2 ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับส่วนผสมของน้ำหอมที่อยู่ใน Tea Tree เท่าไหร่ แต่ตัว Clear Nose มันก็ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีส่วนผสมอะไรที่อิงคิดว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับ อิงก็เลยขอให้มันเป็นผู้ชนะในหมวดของน้ำตบลดสิวละกัน เดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่อิงพูดถึงลงไปใน description box ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ เรามาดูน้ำตบในหมวดของ whitening กับลดจุดด่างดำกันบ้างดีกว่า ตัวแรกที่เพื่อนๆ request กันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือตัว ZA True White Essence Lotion นะครับ เป็นแบรนด์ในเครือ Shiseido ส่วนผสมในตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เขาจะใช้ตัวอนุพันธ์วิตามินซีตัว ascorbyl tetraisopalmitate นะครับ หรือว่า ATIP แต่ก็ยังเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนน้อยกว่าวิตามินซีสด ascorbic acid นะครับ แล้วเขาก็มีอนุพันธ์วิตามินซีอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว magnesium ascorbyl phosphate ก็เป็นตัวราคาถูกนะครับ ที่มีงานวิจัยสนับสนุนน้อยลงไปอีก แต่ตัวที่น่าสนใจของตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ hydrolyzed conchiolin protein นะครับ เป็นเพปไทด์หรือว่าโปรตีนตัวหนึ่ง ทางบริษัทขายสารเคมีเขาก็จดไว้ภายใต้ชื่อ Actique Pearl นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ว่าในปริมาณ 0.02 ถึง 1%เนี่ยสามารถช่วยลดจุดด่างดำได้ดี แต่ทั้งนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ทำโดยบริษัทเองนะครับ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วย ตัวนี้เขามีน้ำหอมนะครับ แต่ว่ากลิ่นไม่แรงมาก กลิ่นเหมือนผ้าสะอาดนะครับ ที่กำลังตากอยู่กลางแดด กลางทุ่งหญ้า บนเนินเขา แถวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จมูกดีหรือจินตนาการสูงเนี่ย <laughs> โอเค แต่ว่าคนแพ้น้ำหอมก็ควรระวังนะครับสำหรับอิงจุดเด่นของตัวนี้มันอยู่ที่เนื้อสัมผัส ทุกคนอิงอยากให้ไปลอง tester ที่ร้านมากๆเลยนะครับ มันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ และผิวอิงรู้สึกนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อิงก็ขอปรบมือให้นักคิดค้นสูตรนี้เลยนะครับ โดยรวมอิงก็คิดว่าน่าสนใจดีนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวคือตรงกลิ่น ถ้าเกิดใครชอบหรือว่ารับความเสี่ยงตรงนั้นได้ก็ไปก่อนเลยนะครับ แต่อิงจะขอรออยู่ตรงนี้ละกัน <laughs> ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Melano CC Vitamin C Lotion เขาใช้ Active ตัว Ethyl Ascorbic Acid นะครับ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างในการช่วยลดจุดด่างดำ แล้วก็มี Ascorbic Acid นะครับที่เป็นวิตามินซีสด 100%ที่ไม่ได้ทำการปรับแต่ง แล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะที่สุด แต่มันต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH เป็นกรดมากๆนะครับ ประมาณ 3.5 ถึงจะเห็นผลได้ ซึ่งจากการทดสอบของอิงมันอยู่ค่า pH ประมาณ 5-6 นะครับ อิงก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเห็นผลจากส่วนผสมนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็มีแอลกอฮอล์อยู่ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ แล้วก็มีน้ำหอมสังเคราะห์ รวมถึงน้ำหอมจากกลุ่ม citrus หรือว่าส้มอยู่เยอะด้วย เป็นกลุ่มน้ำหอมที่มีประวัติของคนแพ้สูงที่สุดเลยนะครับ แล้วเขาก็มีส่วนผสมของเมนทอลด้วยนะครับที่ใส่มาเพื่อให้มันรู้สึกเย็นๆบนผิว แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แล้วอิงคิดว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลย กลิ่นมันเหมือนน้ำส้มผสมเหล้านะครับ เหมือนค็อกเทลที่สั่งริมหาด เป็นหาดเมดิเตอร์เรเนียนนะครับที่อยู่อิตาลีในช่วงฤดูร้อนนะครับ มันก็ให้ความชุ่มชื้นได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าอิงก็คิดว่ามันแอบเหนียวไปนิดนึง ก็เป็นตัวที่อิงคงไม่ได้ใช้ต่อนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Hada Labo Premium White Lotion Active หลักของเขาก็คือ Tranexamic Acid นะครับ เป็นส่วนผสมที่เพิ่งมาฮิตจริงๆ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา เป็นส่วนผสมที่ช่วงหลังๆเนี่ยมีงานวิจัยดีๆนะครับ ออกมาสนับสนุนค่อนข้างเยอะว่าใส่ในปริมาณ 2-5%เนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดจุดด่างดำแล้วก็ช่วยเรื่อง melasma เทียบเท่ากับตัวไฮโดรควิโนนเลย ซึ่งหลายๆ คนอาจจะรู้นะครับว่าตัวไฮโดรควิโนนเนี่ยเป็นมาตรฐานหรือว่า gold standard ที่ใช้ในการรักษาจุดด่างดำมานานหลายสิบปีแล้ว และตัว tranexamic acid เนี่ยมันก็มีประวัติของคนที่เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็แพ้น้อยกว่าตัวไฮโดรควิโนนด้วย ก็เลยเป็นส่วนผสมที่อิงค่อนข้างประทับใจแล้วก็สนใจมากๆเลย นอกจากนี้เขาก็มีอนุพันธ์วิตามินซีตัว magnesium ascorbyl phosphate นะครับ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน ZA ของ Shiseido ตัวนี้ด้วย Hada Labo ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมนะครับ ซึ่งอิงก็กด love มาก ๆ เลย แล้วก็ความรู้สึกหลังใช้เนี่ยอิงคิดว่าเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีประมาณหนึ่งเลย อิงคิดว่าเป็นตัวที่ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำแล้วก็โอกาสที่จะเห็นผลดีค่อนข้างสูง ในภาษานักลงทุนเนี่ยเราจะเรียกว่า low risk high return เป็นสิ่งที่อิงก็มองในการเลือก skincare ทุกตัวเหมือนกันนะครับ จริง ๆ การเลือก skincare ก็เหมือนการเล่นหุ้นเหมือนกันเนอะเพราะฉะนั้นอิงก็ขอให้ตัว Hada Labo เป็นผู้ชนะในหมวด whitening หรือว่ารักษาจุดด่างดำละกันเอาละครับ ใครเคยใช้น้ำตบตัวไหนที่อิงเพิ่งรีวิวไปบ้าง อิงก็อยากได้ยินคอมเมนต์แล้วก็ความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนเลย เพราะบางครั้งการอ่านแค่ส่วนผสมมันก็บ่งบอกถึงผลลัพธ์ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ด้วย แล้วก็อย่าเพิ่งใช้อั่งเปาหมดเร็วเกินไปนะครับ เก็บเก็บไว้บ้างก็ได้ ปีนี้อิงยังมี plan การป้ายยาอยู่อีกเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า